ตอนนี้เราก็ ลงมาแล่สวนทุเรียนนะครับ สวนของพี่อ้อยนะครับนะเดี๋ยวไปแล่ที่ นี่บรรยากาศนะแล่เป็นเขาเมื่อก่อนอยู่กลางหุบเขานะครับ
5 ปี มาเรียงหน้าเรียงหน้า
มาเรียงหน้าเรียงหน้ากระดาน
ชมสวนที่สองวันนี้สวนที่สอง มาเยี่ยมชมสวนที่สอง ให้มาเยี่ยมชมเครือข่าย ที่ทุ่งสงสวนที่สอง นะครับก็เจ้าของสวน
สวัสดีค่ะ
ถึงไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเห็นตั้งป่ากัน
ให้น้องว่าเบื่อนี่
ชื่อสวนชื่ออะไรยังไม่ได้มันปลือตรงนี้ชื่อ
เอามาแล้วเจอสวนเจอสวน
อ๋อสวัสดีค่ะก็ที่นี่ชื่อสวนคนภูไว้วนค่ะ ก็ชื่อมันหมู่บ้านภูไว้วน
ภูไหว้วน
ภูไว้วน
ผู้ห้วยวน
ภูห้วย
จะไปไหว้ทำไม <laughs> อืม
อ๋อภูห้วยวน
แต่ส่วนนี้ก็ปลูกทุเรียน
วนไปวนมาที่นี่ ปลูกทุเรียนเป็นหลักค่ะที่นี่
ทุเรียนเป็นหลัก
ใช่แล้วนอกนั้นก็เป็นพืชทั่วไป ผสมผสานมีทุกอย่าง
เห็นว่าสวนนี้เป็นอินทรีย์
เออ อินทรีย์ถูกต้องค่ะไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงไม่ใช้สารเคมีพูดง่ายๆค่ะ
ทีนี้ลูกเรียนเป็นลังนะของผมไม่เกนะเป็นลัง
ค่ะพูด <laughs>
ลุงผมปลูกยาอีกแล้ว
ตรงนู้นแล้วมีต้นปลูกไว้ต้นหนึ่ง
ยาโคน เขาอะไรที่หนึ่งบ้างก็
เริ่มกินลูกบ้างยังครับ
อ๋อยังไม่ได้กินค่ะ <laughs> ยังไม่เห็นลูก
โอ้ยบ้านนู้น
เพื่อ
อันนี้เขาเรียกไอ้เอ็กบานาน่ะ
อืมเอกเป็นนั่นนะ
กล้วยไก่กล้วยไก่
กล้วยไข่กล้วยไข่ ว่าจะเอาออกอะค่ะเนี่ย
นี่นะครับนี่คือ นะครับคาราวาน
เนี่ยใบไก่ผมเล่นะใบไก่นี่
นี่คือห้วยนะครับลำห้วย
บัวตีพุทธ
ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วครับนะเริ่มแรกเดี๋ยวกินไก่ไรกัน นะครับได้เวลาเพลแล้ว นี่ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณนะครับ
ทุกท่านอย่าไหม
เจ๊อ้อยนะครับเจ้าเรือน
เจ้าเรือน
เจ้าเรือนครับเจ้าเรือน
ไม่อย่าพี่บ้านที่เรือน
เจ้าเรือนครับ โอ้ยเด็กมั่งแล้วมันกินข้าวไม่ได้มันตายก่อนเรากิน
จบยัง
นี่อะไรนี่เดือด ของเจ้าเรือน
อ๋ออยากกันเลยกันเป็น
น้ำจุบร้อยกับน้ำจุบร้อย
ร้อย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 
ได้กลัวมันแล้ว
ในว่าบีตัว
ฮะ
วัววัว วัววัว
นั่นน่ะบุรุษจอด
เจอจากนั้นมาจี้เดียว
ไม่รู้เลย เด็กขึ้นกินเลย ลงจากนี้เป็นน้ำมัน
นี่เราก็มาอีกสวนนะครับนะเรามาของสวนเนนโจนะครับผม มาแล้วมีฝรั่งลายสายพันธุ์นะครับ ไปแล้วสวนเนนโจครับผม นี่ปากทางข้าวก็นะ นี่ของเขาสวนจุมพูนะครับสวนฝรั่ง นี่ใบลาย ครับโลกผสมผสานนะครับนะอย่างลายจริง
ครับ แดนไปเลยใช่ไหม โอ้ยได้ดูแลยาจะเป็นโยนที่พระนี่ไหนกัน
ไม่อยากคาดว่านั่นเลย เขาเบียด ได้ว่ามันเป็น นั่นนี่หมดไปเลยครับ
หมดตัวได้ครับ
นี่หมดไป
ตัวได้
เมียนเม็ด บทเป็นลูกเล่นของกินอะไร นี่เอาก็มาดียังเลยนี่นะ
ว่ามาเหมือนเลย
นี่
อะไรพี่ป่วย
มันออกข้างได้เลย ระยะข้างมาไม่ระยะข้างไม่ ระยะข้างมันไปได้หมดอ่ะระวังเดี๋ยวมันเกิด
ลงก่อน สีแดงด้วยนี่หมด
นี่สวนฝรั่งนะครับเป็นฝรั่ง
วันนี้เราก็มาในสวนของในกลุ่มสมาชิกที่อำเภอทุ่งสงตรงนี้ตำบลเขาขาว นะครับมันก็ใกล้ๆกันอยู่กันห่างกันคนไม่กี่กิโลนะครับวันนี้ก็มาสวนของน้องโจนะครับก็พบสวัสดีครับน้องโจสวัสดีครับ วันนี้ตรงนี้สวนนี้เราปลูกอะไรมั่งหลายอย่าง
ต้นไม้ร่วมครับร่วมมา
รวมผลไม้รวม
ลงลักๆก็คือฝรั่งกับ ลำไยคิดตัน
ลำไยกิตันละมะกล้วยมะพร้าว
มะพร้าว
นะก็ตรงนี้พื้นที่กี่ไร่
ตรงนี้5 ไร่ครับ
เมื่อก่อนเป็นพื้นที่ตรงนี้เป็น
สวนยางพาราครับซึ่งก็แม่มาทำเป็นสวนผสม
สวนยางพารา ขอแม่มาโค่นทิ้งก่อนนี่ นะก็เหมือนกันกับของพวกเรา
ช่วงนั้นกองทุนเขาตรงเติมไม่ทำเกี่ยวกับเกษตรผสมผสานก็เลยก็ทุนเป็นปลูกมะพร้าว แล้วก็ทำเป็นสวนผลไม้รวม
แต่ตอนนี้ที่รายได้หลักเป็น
ก็ตอนนี้รายได้หลักที่มาก็คือมี
เป็นฝรั่ง
กับเป็นฝรั่งแล้วก็กล้วย
ก
ล้วยได้ทุกอาทิตย์คือจะตัดใกล้ทุกอาทิตย์ ถึงกับฝรั่งนี่คือจะต่ำต่างป้นแล้วก็ ใกล้กิ่ง
กิ่งพันธุ์น่าจะได้ดีกว่า <laughs> กิ่งพันธุ์น่าเพราะไม่ต้องห่อเนาะ
ดีกว่าครับ
นะ
เพราะว่าเราต่ำ ป้นนั่นคือมันปัญหา ไล่เรื่องถึงกิ่งพันธุ์คือเราได้ก็อะไรกว้าว ปอกรากันอันเลย
ทีนี้ถ้าว่าใครสนใจสวนนี้ติดต่อไป
ใครสนใจสวนนี้คือถ้าที่ทุ่งสงเป็นพันธุ์หง
องค์เบาตื้อกับอีกผมจะมีอยู่ทั้งหมด25ได้พันแต่ว่า
มี25สายพันธุ์เอา
โซนนี้คือจะลงมีองค์เบาตื้อแล้วก็จืนจู แล้วก็กิมจูแดงแล้วก็แตงโม
อ่า อ่า
ตึงก็คือจะตำลูกตัวนี้คือจะตำลูกอย่างเดียวจะไม่เน้นกิ่ง แต่ว่าอีกโจนที่ว่าโจนหน้านู่นคือจะตำกิ่งอย่างเดียวไม่ตำลูก <laughs> คือเราจะไม่มั่ว
มันจะไม่มั่ว อืม
เราจะคือเราสามารถบังคับให้ออกได้ใกล้ได้ทั้งปีครับ
อืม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 
ถ้าว่าเราตำกิ่งกันตำลูกกันในต้นเดียวมันคือมันควบคุมคุณภาพของลูกไม่ได้กัน
อ่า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 เนาะจำไว้เนาะถ้าใครบอกว่าคิดว่าจะปลูกแล้วทำกิ่งด้วยขายลูกด้วยมันควบคุมยาก
ซึ่งที่ว่านี่ที่เห็นว่าไม่เสมอเพราะว่าผมลงจากตอนที่เปือนไม่เอาแล้ว
อืม
<laughs> เลือจากที่ว่าค่ายไม่ได้แล้วก็กับคือเอามาปลูกเองเดี๋ยวตึงมันก็คือเป็นไร่รุ่นอยู่กันนะมีตอนเล็กมั่งเย่มั่งคือ
ขายไม่ได้ อ่า
เราก็เอาตรงนั้นมาลง
ไหนดูผลงานลูกไอ้ตรงนี้ที่ทำลูกหน่อย
ครับเนี่ยครับอันนี้คือรุ่นที่สองครับ แต่ก็คือ เอาโจกลางต้นเลยนะ
อืม
นี่หนาไหมนะ
อืม ลองดูก่อนเน่าก็ไม่เป็นไร
ป้าตดๆเลยนะ
อืม
แดงไหม
โนโนนี่อีกลับบ้านตอนไหนเนี่ย
ไม่แดงแต่ได้ลูกนี้
มันก็ชมพูแล้วนี่เม็ดไม่มี
เม็ด
อืม
น้อยครับ
อืม
คือว่ามีเม็ดอยู่ตัวนี้
ตอนไหนคะ
อืม
ลูกนี้
เออพี่ว่าเพื่อนได้รับมาเตะในพาโนมากันแล้ว
อืม
แมงวันโต
โอเคโอเค แน่นอนอยู่นะ
อื ม
มันก็ตุก
มันเป็น
มั่งแล้ว
เดี๋ยวพี่ก็โทรไปอีกทีก็ได้แป๊บนึงนะ
หรือว่าอะไรอีกตอนก่อน
เดี๋ยวเดินมาดูอีกต้น มาสมาชิกไอ้ที่ผ่าแล้วเก็บได้เลย เราถ่ายรูปแล้วเอามาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ้าหวานคือต้องเละถ้าหวานชมพูด้วยคือต้องให้เดะออกเปลือกเลยครับ
ให้มันชมพูออกมาข้างนอกเลยแต่ตัวนี้ได้แล้ว น่าจะ
เนี่ยปันนี้คือเก็บใกล้ได้เลยครับเนี่ยช่วยปันนี้
เนี่ ยขณะนี้เก็บขายได้แล้วนะเพราะตอนนี้เป็นที่ต้องการของตลาดก็คือหงเปาซือ
ครับ ครับ
นะ
นี่คือใจนี่คือถ้าว่าไม่ไล่แบบนี้คือจะรู้รอยซึ่งถ้าว่าไล่คือไปทริป
อืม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 
นี่ติดใกล้อยู่
อืมอืม
คือเละปิ้ว
ถ้าที่นี่ทุ่งสงก็มีหลายที่แล้วที่เราไปวันนี้ก็แต่ที่นี่กิ่งพันธุ์จะเยอะถ้ามานี้หน้าม้ามานี่หน่อยมาหน้าม้า <laughs> เพราะเรามีหน้าม้าเยอะในกลุ่มทุ่งสงท่านพยนต์ท่านพยนต์มานี่หน่อยเพราะว่าในกลุ่ม
เวอยู่นั่นแหละ อร่อย
นะก็ถ้าใครต้องการกิ่งพันธุ์ก็ติดต่อได้ที่เฟซของน้องโจนี่อะไรนะ
บ้านต้วนบ่อเต้าตานินโจครับแต่ว่าคือช่วงนี้ผมยังไม่ค่อยได้ดกตรงต่างออนไลน์ คือถ้าใครต้องการมาที่ต้วนได้
ติดตามได้ทางนั้น
บ้านสวนพ่อเฒ่า สไตล์เนนโจ นะอยู่ตรงข้ามกับเขาขาวที่เห็น
ก้าวมาต่างจุดชมวิว
ตรงข้ามเขาขาวตรงนี้จุดชมวิวบ้านเขาขาวทะเลหมอกนะ อยู่ตรงนี้แหละไม่ไกลบางคนเนี่ยอยากจะสั่งไอ้ กวางไส้แดงกวางโน่นนะจะสั่งทางโน่นให้มาเอาที่นี่เลยแล้วมาดูที่เขาปลูกแล้วเราไม่ต้อง
ครับ คือถ้าว่ามาที่สวนคือเราจะสามารถได้บอกได้ว่ากับได้ชิมได้บอกว่าการดูแล
กลัวโดนหลอก ได้ชิมด้วยได้บอกด้วยนะ
รักษาการทำมันเพื่อให้เป็นลูกเพราะว่าตัวนี้คือกระแสดราม่ามันมาอยู่พักหนึ่งว่าปลูกแล้วไม่ดกปลูกแล้วรวง ไม่ติดพ้นแต่เนี่ยคือที่สวนผมก็คือจะไม่มีปัญหาคือเราจะแต่งยอดอยู่เรื่อยๆพอชมพูนี่คือกันต่อ ก็ถ้าเราแต่งยอดอยู่เรื่อยก็จะยอดไม่จะมาพร้อมดอก ถ้าเราปล่อยขึ้นก็จะนวลสมบูรณ์สุดๆกัน
ไม่ ได้มาไม่เป็นโรค
มันจะยาวขึ้นไหมนะ
ครับ
เราเอาจริง
คือเนี่ยไม่เกินก็ตีซ้ำครับถ้าว่ามันรวงก็คือมันรวงไปเลยแต่ถ้าว่ามันติดก็คือนี่แต่การแต่งยอดเราจะแต่งปนดอกมาจ้องโค หรือว่าเราเล่ตรงนี้ ถ้าว่ามีตาสมบูรณ์ก็คือ ตัดได้เลยเนี่ย การติดดอก อันนี้อายุมีปีนึงตึงกับไม่ตึง2 เดือนก็มีเพราะว่าผมลง ต้นเล็ก
โปรแกรมเคมีใช่ไหมคะเนี่ย
ครับอันนี้ไม่จี๊ดเลย <laughs> ถ้าว่าจี๊ดคือ มันจะไม่หนาว นี่คือจะทำโปรตีนเคมีครับ
ตัวนี้ก็
เพราะว่าหมด
ตั้งแต่
เล่ได้เลยหมดแมงวันทองเลย
อันนี้ตั้งแต่วันดอกบานเนี่ยถึงมันวันศุกร์พอดีเนี่ย
ประมาณ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนแล้วแต่ฤดู
ถ้าแล้งหน้าแล้งน่าจะ 3 เดือน
แต่ว่าถ้าว่ารสชาติจัด
ต้องหน้าแล้ง
จ้าน คือ ช่วงตอนหนาวปลายคนตอนหนาว ช่วงปลายปี นี่ตอนนี้คือมันได้รับน้ำข้นมาตึงรสชาติมันจะดอยลงมานิดนึง ตึงช่วงนี้พอดีป่าอยู่ก้าวก็ได้ก้นน้ำข้นมา
แต่ถ้าใครอยากชิมลูกหรือว่ามาชิมลูกก่อนก็ที่นี่
ครับทีนี้ครับมาชิมได้เลยครับ
นะ
ก้าวมาตั้ง จุดชมวิวเลโมกประมาณโลครึ่ง
ครับ ตอนนี้ก็ พวกหน้าม้าพวกอะไรนี่หมดแล้วแต่ตากล้องนี่เรียบร้อยเลย
ครับ
ทีเซอร์
ไม่อย่างได้
เก็บขายได้ไหมตอนนี้
ตอนนี้มันก็มีมั่งครับ
เก็บเลย วันนี้เรามาแล้วก็เอาที่พองมั่งไม่พองมั่งแต่
<laughs> ได้ครับ
หน้าม้านี่กินจังนะหน้าม้านี่กินจังนะขาดทุน
อร่อยค่ะอร่อยรสชาติดี
เดี๋ยวไปจิ้มตอนนู้นอีก
รสชาติดี
รสชาติดีมาก
ตอนหนึ่ง
ของสวนอะไรแล้วนะสวนเธอชื่อเมื่อกี้
ครับกินให้เงี้ยก่อน
ภูไวยวน
ภูไวยวนนะภูไวยวน
ตอนนี้ยังชิมไม่ได้เพราะเป็นมันมีแค่ทุเรียน
ก็ ที่นั่นก็น่าปลูกในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็พื้นที่ดีอากาศดีแล้วก็ดินดีหรือใครที่คิดว่าจะปลูกสักที่บ้านไว้ต้นสองต้นไว้ทานเอง ก็มาติดต่อบ้านเดนโจเนียนโจนะก็มา ตรงเขาขาวเนี่ยก็จะมีคนรู้จักเยอะนะก็มา ติดต่อได้ว่าเราจะเอาพันธุ์เอาต้นเอาลูกเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็
นะครับฝากนะครับฝากจองเกษตรหนุกหนานสงขลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ฝากเพจกลุ่มเกษตรหนุกหนานนะครับมีกลุ่มด้วยนะครับกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลาวันนี้พวกเรานะครับปิดทริปมาเที่ยวนครทุ่งสงวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม